สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงกีฬาวอลเลย์บอลนะครับในวันนี้นะครับ ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูกิจกรรมยามว่างของสาวๆนะครับหลังซ้อมและก่อนซ้อมสาวๆได้ทำอะไรกันบ้างนะครับซึ่งมันก็เหมาะกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับที่ทุกคนอาจจะเครียดไปหน่อยนะครับ ก็มาดูสาวไทยกันนะครับเผื่อว่าจะทำให้ทุกคนหายเครียดแล้วก็มีความสุขกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับว่าสาวไทยทำอะไรบ้างนะครับ
ปากซีดแล้ว
เขาเป็นพี่ที่แบบว่าน้องๆรักมาก
ปอน ยายปากซีดแล้วเหรอ
ปอนทางที่เหนือ
ยายเติมปากไหม
เนี่ยจริง
เอาลิปมาให้หน่อย
ว่าน้องแกน่ารักนะ
หนูขอโทษ ยายหนูขอโทษ ยายหนูขอโทษ
เดี๋ยวกันลงอีก
ลงลิฟต์สองรอบ หนู หนู
ถ้าทางน่าจะหิวแหละ แบมแบม ก็สิหิวล่ะ ถ้าทางน่าจะหิวแหละ แบมแบม ก็สิหิวล่ะ Welcome to Thailand คนนี้
พูดจนมันออกสำเนียงอีสาน ทำไมตกลาวเมื่อกี้เนี้ย
ลาว
โมง นี่นะครับซ้อมหนักก็ต้องกินเยอะๆนะ
ใช่แล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
อุ๊ยทำไมยังไม่ลงมากินข้าวเนี่ยทำไมอีกเนี่ยเขานัดกี่โมง
เอาไปกิน มันแบบซิทคอมมากอ่ะ ไอ้แล้วทุกคนก็เงียบมอง
ย้ายแถวทิ้งให้อะ
เอาไปกิน